เปิดอีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญจากหนังสือตรวจคนเข้าเมือง สาวแขพาเพลินจะพาทุกท่านไปดูประวัติศาสตร์ จังหวัดพระตะบองในอดีตของประเทศไทย มาฟังกันค่ะ ตอนปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเราเสียดินแดนคือพระตะบองเสียมราชศรีโสพลในเขมรเนี่ยให้แก่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสก็เรียกร้องให้ขุนนางข้าราชการชาวไทย ย้ายออกจากพนมเปญย้ายออกจากพระตะบอง ออกจากเสียมราชคือให้หมดเลย ขณะนั้นเจ้าเมืองพระตะบองคนสุดท้าย คือพระยาคทาธรธรณี ซึ่งต่อไปจะได้เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรคนเดียวนั่นแหละค่ะทุกคนกับชื่อที่เป็นชื่อโรงพยาบาลอภัยภูเบศรขณะนั้นท่านเป็นพระยาคทาธรธรณี เจ้าเมืองพระตะบอง พระตะบองเป็นของไทย ประการที่ห้าท่านก็ทรงตั้งชื่อให้เก่งนะว่าพระยาคทาธรธรณีคทานี่แปลว่าตะบอง ธรนี่แปลว่าผู้ถือค่ะ เพราะฉะนั้นพระยาคทาธรธรณี แปลว่าผู้เป็นใหญ่ซึ่งถือตะบองเป็นอาวุธนั่นเองค่ะ ต่อมาฝรั่งเศสถามพระยาคทาธรธรณีว่าจะอยู่หรือจะกลับสยาม ถ้าอยู่เนี่ยจะตั้งให้เป็นเจ้าเมืองแต่จะต้องขึ้นกับฝรั่งเศส พระยาคทาธรธรณีตอบฝรั่งเศสว่าเกิดมาชาติหนึ่งขอเป็นข้าของเจ้าคนเดียว ไม่เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย จะตั้งเป็นใหญ่เป็นโตอย่างไรก็ไม่มีวันสวามิภักดิ์ด้วย ฝรั่งเศสบอกงั้นก็เชิญกลับ พระยาคทาธรธรณีเป็นผู้ชักธงช้างจากยอดเขาลงสู่พื้นด้วยน้ำตานองหน้า เพราะต่อไปนี้เสาธงนี้ต้องชักธงฝรั่งเศส แล้วท่านชักธงช้างไทยใช้มาตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่สี่จนถึงรัชกาลที่ห้าแล้วท่านก็พับอย่างดีใส่พาน มีคนถามว่าท่านเอาไปไหน ท่านบอกจะเอาไปถวายสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม ทุกท่านคะ แล้วท่านก็สั่งอพยพผู้คนทั้งหมดออกจากพระตะบอง ขนข้าวขนของขนลูกขนเมียตามกันมา ลูกของท่านมีหลายคน คนหนึ่งยังเล็กๆ ชื่อว่าเด็กชายควงอภัยวงศ์ก็ขึ้นช้างขึ้นม้ามาด้วย ได้ทราบกันว่าท่านมีสมบัติเพชรนิลจินดาเงินทองมากมายท่านขนกลับหมดไม่เหลือ ให้เป็นของฝรั่งเศสเลยค่ะบ้านที่ท่านต้องย้ายออกนั้นเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆยังเข้าไปอยู่ไม่ทันไร เป็นสร้างที่จ้างสถาปนิกจากอิตาลีออกแบบที่เมืองพระตะบองสวยงามมาก ท่านลั่นวาจาว่าถ้าชาตินี้ไม่ได้กลับไปอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ ก็จะจำลองคฤหาสน์หลังนี้ไปสร้างที่อื่นอยู่ให้ได้แล้วท่านก็อพยพข้ามมา เมื่อมาถึงฝั่งประเทศไทยรัชกาลที่ห้าก็ส่งคนไปต้อนรับที่ชายแดนสมเด็จกรมพระยาดำรง มีโทรเลขไปถึงว่าท่านได้นำสิ่งอันมีค่า ยิ่งยากที่ผู้ใดจะมีได้มาถวายสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม นั่นคือความจงรักภักดี ขอต้อนรับท่านสู่ประเทศสยาม ดังกล่าวที่ห้าตั้งท่านเป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วท่านก็สร้างบ้านของท่านขึ้นที่ปราจีนบุรีริมชายแดนไทยเขมรนั่นแหละจำลองแบบมาจากคฤหาสน์ของท่านที่พระตะบอง แล้วต่อมาคฤหาสน์หลังนั้น ท่านยกให้ทางรัฐบาลไทยสร้างเป็นโรงพยาบาล และบัดนี้ก็คือโรงพยาบาลอภัยภูเบศรอีกประมาณ สามสิบห้า ปีต่อมา สมัยรัชกาลที่แปด ในปีพ.ศ. สอง สี่แปดสี่ ยุคสมัยรัฐบาลจอมพลปไทยไปยึดได้พระตะบองเสียมราชศรีโสพลมา รัฐบาลไทยจึงนำส่งบุคคลผู้หนึ่งให้นำธงชาติสีแดงมีช้างสีขาวตรงกลางช้างปล่อยช้างเปล่านั่นแหละค่ะ ไปชักขึ้นสู่ยอดเสาที่เมืองพระตะบอง แล้วก็ปลดเอาธงฝรั่งเศสลงมาค่ะทุกท่าน และคนไทยที่เป็นผู้แทนรัฐบาล และเดินทางไปชักธงขึ้นสู่ยอดเสาในวันนั้น ในปี สองสี่แปดสี่ ก็คือนายควงอภัยวงศ์บุตรของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรผู้ชักธงลงเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน